สวัสดีครับ แม่วันนี้ มาพบกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวขอปิดเพลงก่อนนะครับ มัน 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 มันสนุกเกินไปครับ เราต้องปิดเพลงก่อน ปิดเพลง เอาบรรยากาศเริ่มเศร้าแล้วทีนี้ พอปิดเพลงไปมันก็แบบเศร้าโศกเลย อ่า ต้องเอาเพลงใหม่ อ่า บรรยากาศท่าเรือ นี่แหละแผ่นเสียงนี่แหละมาเปิดเลย เนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ดีอะ ไม่อย่าเป็นเสียงแบบนั้นมันดู มันดูแบบ มันเงียบเหงาดีอะนะ แบบนั้นอะผมไม่เอาดีกว่า เปลี่ยน อ่า เรารอบหลังได้ มาต่อไป ไม่โดน เอ้า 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 อืม คิดจะหลบเหรอ อืม พ่นรัวๆงานนี้ เราได้ไปยี่สิบสี่แล้วไม่รู้ว่าจะเยอะกว่านี้ไหม โห ซอมบี้ธรรมดาเนี่ย ก็สามารถยิงไปใส่ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่มีอะไรนะ มันไม่มาหาเรานะ ยิงไปใส่ได้เลย อืม ปั๊มซอมบี้ มีตัวกัดเร็วมา อืม ง้างสุดสายเลย <laughs> กวนแล้วงานนี้ เออ ล่อให้มันพ่นใส่ซอมบี้เดียวกันเนี่ยเนี่ย อ่า เข้าอยู่ที่แปด เอ้า อย่าเพิ่งใช้ค้อน อ่า ตัวอ้วนมาแล้ว มาที่นี่หน่อย มานี่หน่อย สบายนะ แต่ว่าซอมบี้มันมาทีละน้อยนะ ไม่ได้มาเยอะ แหม่ป้อมปราการที่สามงานนี้ เราสามารถกดกดหมอบได้นะครับ กดหมอบไปเลยนะครับ ซอมบี้ถึงแม้มันเห็นเราแล้วนะครับ เราก็ยังสามารถกดหมอบได้อยู่ มาพี่เบิ้มมา ตัวอ้วนมาอีกแล้ว แม่ถูกป้อมปืนลัดไปซะแล้ว ไม่ได้แล้วงานนี้ โห อืม มา มาตัวอ้วนมาต่อไป สงสัยต้องไปเติมอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมา เอาเอาเอาเกือบไปแล้ว โอ้ มา ได้สิบสองลาดได้ ฮ่าฮ่าผีติดเสาฮะงานนี้มา อืมเอาไม่ได้เล่นตัวนี่หว่า อ่ะผมสู้ไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เกิดมาอีกนะเราต้องการแบบเรื่อยๆ เราไม่ได้ต้องการผีติดเสาอะ อะไรเนี่ยอ๋อผีติดเสาอีกแล้วเหรอ มาครั้งนี้น่าจะเอาไม่อยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าข้างล่างเนี่ย มันก็จะมีตัวพวกนี้อยู่เยอะแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นั่นแหละ อืม ต้องถอยห่างออกก่อน แผ่นไม้โอ๊กกับเศษโลหะ ถ้าอันนี้พังเนี่ยเราได้ เราได้ของกลับมานะ อ่า เราหนีได้ครับเราหนีได้ รอบสอง เรียบร้อยติด sniper ไปให้หมดเลยแล้วกัน มันจะได้แบบสบายตา มา มีมาให้ตีเรื่อยๆเลยครับ บอกเลยว่าตอนนี้ได้ หนึ่งพัน แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปกี่นาทีแล้วนะ เราจะเห็นนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยกล่องมันพังไปแล้วนะครับ มันน่าจะถึง หนึ่งพัน แหละครับ ถ้าเราไม่ไปเก็บกู้มันนะครับ กล่องเนี่ยกล่องติดเชื้อเนี่ยมันจะละลายนะครับ กลายเป็นเศษเหล็กประมาณนี้ครับ สิบหก อัน ไม่น่า ไม่น่าจะใช่ สิบหก อัน น่าจะประมาณนี้นะครับผม อ่า ห้องทดลองนักวิทยาศาสตร์น้อยนะครับ งานนี้ ก็ถ้าเรา ถ้าเราไม่เก็บมันเนี่ย มันก็จะละลายไปแบบนั้นแหละครับ แต่ว่าถ้าเราเก็บมันนะครับ มันก็จะอยู่กับเราไปได้เรื่อยๆ นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราไม่เก็บเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละครับ มันก็จะลายละลายลงดินนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นแบบว่าอุทาหรณ์นะนะ แล้วก็มันก็จะมีแบบ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ ผมก็เคยเจอแล้วนะครับ กับตัวด้วย อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกของผมนะครับ ก็อยากเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ว่าเทคนิคนี้มันใช้ได้นะครับ แต่เราต้องหยิบกล่องขึ้นมารีเซ็ตนะครับ แล้วก็วางลงไปที่เดิมอีกครั้ง ก็คืออุ้มขึ้นมาก่อน แล้วก็วางลงนะครับ ประมาณนี้ ถ้ารอไปนานๆเนี่ย มันก็จะกล่องมันก็จะสลายแบบนั้นนะครับ ก็อันนี้ผมได้มา หนึ่งพัน นะครับ ได้มาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ฮู้ เยอะอยู่นะเนี่ย คือซอมบี้มันมาให้ตีเรื่อยๆเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็กล่องน่าจะไปแล้ว น่าจะพิธีกรแล้วน่าจะไปแล้ว เราก็ไม่สามารถสร้างต่อได้อีกนะครับ ก็น่าจะอำลาท่านผู้ชมแค่นี้แหละครับ ไปเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย